ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ด่วนประกาศพร้อมรบระดับสูงแล้ว ทุกหน่วยพรึบทหารยกกำลังตรึงซัดเขมรไม่อยากจะสันติวิธีเจอกองพันปิศาจเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน หกแปด ค่ะกัมพูชาแถลงการลักษณะบิดเบือนข้อเท็จจริงโดยอ้างถึงกองทัพไทยเปิดฉากโจมตีก่อนทั้งที่ความเป็นจริงนั้นตรงกันข้ามเช่นนี้แล้วไทยจึงมีความชอบธรรมค่ะหากต้องใช้ปฏิบัติการทางทหารกับการรุกล้ำดินแดนอธิปไตยในวันเดียวกันค่ะ ห้า มิถุนายน หกแปด Facebook กองทัพบก Royal Thai Army ค่ะก็โพสต์แถลงจากโฆษกกองทัพบกกรณีแถลงการรัฐบาลกัมพูชาซึ่งมีบางช่วงที่สำคัญในการเตรียมความพร้อมรบค่ะว่าที่รัฐบาลกัมพูชาได้ออกแถลงการในวันนี้พบว่ามีบางประเด็นที่พาดพิงถึงทหารฝ่ายไทยพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกค่ะได้กล่าวถึงกรณีที่กัมพูชาอ้างถึงเหตุการณ์ปะทะที่ช่องบกว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนนั้นยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเพราะที่ผ่านมากองทัพบกโดยผบ.ทบ.ก็ได้เน้นย้ำหน่วยและกำลังพลให้เคร่งครัดในเรื่องของกฎการปะทะยืนยันว่าการปะทะในครั้งนั้นเป็นไปในลักษณะของการป้องกันตัวระดับบุคคลเนื่องจากขณะนั้นหน่วยได้รับข่าวสารว่ามีกำลังทหารกัมพูชาพร้อมกับอาวุธได้ลุกล้ำเข้ามาวางกำลังในพื้นที่ของประเทศไทย ฝ่ายไทยจัดกำลังขนาดเล็กเข้าไปเพื่อลาดตระเวนพิสูจน์ทราบแต่ฝ่ายกัมพูชาได้มีการใช้อาวุธตอบโต้จึงเกิดการปะทะกันซึ่งเรื่องนี้ก็ได้มีการชี้แจงไปก่อนหน้านี้แล้วยืนยันว่ากรณีเกิดเหตุข้อพิพาทในพื้นที่ฝ่ายไทยนั้นได้พยายามดำเนินการผ่านกลไกเจรจาระหว่างหน่วยทหารในพื้นที่ตามที่ทั้งสองประเทศเคยตกลงกันไว้แต่กลับเป็นฝ่ายกัมพูชาเองที่ไม่มีท่าทีให้ความร่วมมืออย่างจริงจังในระยะหลังปัจจุบันกองทัพบกมีความพร้อมต่อปฏิบัติการทางทหารในระดับสูงเพื่อรองรับกรณีที่จำเป็นต้องใช้มาตรการทางทหารตอบโต้ปัญหาการลุกล้ำอธิปไตยที่ผ่านมากองทัพบกและกองกำลังป้องกันชายแดนในพื้นที่กองทัพภาคที่สองได้ติดตามและรวบรวมข่าวสารของทางฝั่งกัมพูชาตั้งแต่หน่วยระดับปฏิบัติจนถึงหน่วยงานในระดับบริหารพบว่ามีลักษณะท่าทีในการร่วมกันแก้ปัญหาที่ขาดความชัดเจนอีกทั้งปรากฏสิ่งบอกเหตุว่าฝ่ายกัมพูชายังคงดำเนินการเตรียมความพร้อมทางทหารอย่างเข้มข้นควบคู่กับมาตรการด้านการต่างประเทศมาโดยตลอดซึ่งถือเป็นความน่ากังวลในแง่มุมของทหารทำให้ตลอดห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้บัญชาการทหารบกจึงมีคำสั่งให้ทุกหน่วยเตรียมความพร้อมให้อยู่ในระดับที่สูงเพียงพอในการตอบสนองต่อภารกิจในขั้นของการใช้กำลังทางทหารตามแผนป้องกันประเทศเพื่อตอบโต้กรณีการลุกล้ำอธิปไตยในขอบเขตพื้นที่รับผิดชอบเมื่อใช้ความพยายามแก้ไขปัญหาตามแนวทางสันติที่ทุกฝ่ายปรารถนาแล้วแต่ไม่บรรลุผลกองทัพบกขอยืนยันว่า การปฏิบัติหน้าที่ของกองกำลังในพื้นที่ชายแดนดำเนินการด้วยความรอบคอบ สุขุม และตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจในสถานการณ์ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียกับทุกฝ่าย ขณะเดียวกันก็พร้อมปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเต็มขีดความสามารถหากสถานการณ์จำเป็น นอกจากนี้นะคะในวันเดียวกัน Facebook ของกองทัพบกค่ะ Royal Thai Army ยังได้โพสต์แบนเนอร์พร้อมกับข้อความแสดงศักยภาพและก็แสนยานุภาพของกองทัพที่พร้อมรบค่ะว่าทุกหน่วยในกองทัพบกพร้อมปกป้องอธิปไตย แฮชแท็ก ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดด้านของพลตรีสรันรอดบุญธรรมผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ได้ตรวจสภาพความพร้อมของหมวดขนส่งเฉพาะกิจกองพันซ่อมบำรุงกรมสนับสนุนที่สิบสองเพื่อเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุของกองทัพบกในการสนับสนุนภารกิจการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ของหน่วยกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์นอกเหนือจากงานส่งกำลังและงานซ่อมบำรุงยุทโธปกรณ์ที่หน่วยได้ให้การสนับสนุนกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์เป็นภารกิจหลักแล้วนั้นกองพันซ่อมบำรุงกรมสนับสนุนที่สิบสองยังมีอีกหนึ่งภารกิจสำคัญของหน่วยในการสนับสนุนการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ให้กับหน่วยในกองทัพภาคที่หนึ่งเพื่อปฏิบัติภารกิจสำคัญต่างๆรวมถึงภารกิจการต่อต้านภัยคุกคามตามแผนเผชิญเหตุกองทัพบกในทุกพื้นที่และทุกภารกิจกองพันซ่อมบำรุงกรมสนับสนุนที่สิบสองเราพร้อมสนับสนุนทุกภารกิจเพื่อต่อต้านทุกภัยคุกคามของประเทศ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ